ก็เลย มาถากหญ้า ก็ดูพยากรณ์มาว่าอาทิตย์นี้จะไม่มีฝนทั้งอาทิตย์นะคะ ก็เลยต้องมาพอฝนหยุดก็มาถากเลยไม่งั้นเดี๋ยวดินจะแข็งแล้วจะถากไม่ได้ สวัสดีค่ะคุณไก่น้อย ขอบคุณมากๆนะคะกดหนึ่ง <laughs> ขอบคุณมากค่ะคุณไก่น้อยขอบคุณนะคะ วันนี้พาเข้าสวนอีกแล้วค่ะ มาถากหญ้าถั่วค่ะวันนี้ เพิ่งถากได้หน่อยเดียว วันนี้ออกมาสาย พอดี <laughs> ลืมดูแบตไว้ พอจะออกมาสวนอ้าวแบตเตอรี่เหลือน้อยก็เลยต้องรอชาร์จแบต สัก20นาทีก่อนแล้วถึง ได้ออกมา ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณสติ๊กเกอร์ จากคุณไก่น้อยค่ะ ภาพและเสียงโอเคใช่ไหมคะคุณไก่น้อย <laughs> น่าจะโอเคอยู่เนาะ สวัสดีจ้าน้องตาย ขอบคุณน้องตายมากจ้า เป็นยังไงบ้าง <laughs> สุขภาพหรือว่าอะไร <laughs> เมื่อคืน รอเอ้าสงสัยน้องต่ายไม่ขึ้นอีกแน่เลย ก็เลยไปตอบคอมเมนต์ให้เพื่อน ก็ยังไม่หมดอีกเนี่ยขนาดเวลา2ชั่วโมงนั่นน่ะ ไม่ได้เข้าไลฟ์น้องต่ายก็เลยไปตอบคอมเมนต์เพื่อนก็ยังตอบไม่หมดอีก โอ้ยถั่วต้นนี้เหี่ยว ไม่รู้เป็นอะไร ตัวอะไรมากัดโคนหรือเปล่า ยังไงก็ตายแน่โอ้ยโคนเน่า ถอนซะเลยยังไงก็ตายแน่ อยากพาดู เข็มที่ถั่วลงเข็มไม่แน่ใจว่าต้นไหนจะมีให้เห็น เดี๋ยวลองดูต้นงามๆใหญ่ๆเราจะพาไปดู สวัสดีนะคะ สวัสดีน้องนุ้ย ขอบคุณมากๆจ้า น้องต่ายบอกไม่ค่อยสบาย โอเคจ้า น้องนุ้ยก็ทักทายน้องต่าย น้องต่ายก็ปวดเมื่อยตามตัวจ้ะพี่ ปวดเมื่อยตามตัวนะ โอเคจ้า ขอบคุณดอกไม้หัวใจสามสีจากน้องนุ้ยนะคะ นั่นนั่นนั่น ต้นนั้นต้นนั้น ผึ้งมาตอมดอกถั่ว บินหนีไปแล้ว อ๋อ บินไปดอกใหม่ มีหรือเปล่าโคนมีเข็มหรือยัง ยังไม่มีแฮะ สงสัยยังไม่ลง ต้องรออีกสักพัก ยังไม่มีต้นไหนมีเลย น้องต่ายก็สวัสดีคุณไก่น้อย น้องต่ายสวัสดีจ้าคุณนุ้ย น้องต่ายก็ให้ดอกไม้หัวใจสามสีมา ให้หัวใจสีรุ้งมาขอบคุณมากๆจ้า ผึ้งหนีไปยังไม่หนีไปไหนเลยไปตอมอยู่ที่ดอกใหม่ บินหนีไปแล้ว จับดอกขยับหน่อยบินหนีเลย วันนี้ฝนคงไม่ตกแล้วอะดูพยากรณ์มาฝนจะหยุดช่วงอาทิตย์นี้ ปลายอาทิตย์อาจจะมีฝนอีก แต่ก็ไม่แน่นอน <laughs> เพราะอีกตั้งหลายวันอาจมีการเปลี่ยนแปลง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า